เรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันรำพูนตันติวณิชานนท์เขต 9 อุบลราชธานี ก่อนอื่นดิฉันขอกราบขอบพระคุณพี่น้องเขต 9 ซึ่งมีอำเภอนาจรวยอำเภอบุญทริกตำบลโนนก่ออำเภอสิรินธรนะคะที่มอบความไว้วางใจให้ดิฉันมาทำหน้าที่แทนในสภาแห่งนี้ดิฉันมีเรื่องหารือท่านประธานทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกันค่ะเรื่องที่ 1 ขอสไลด์ด้วยค่ะ เรื่องที่1นะคะเป็นต้นไม้ตายซากใกล้ไฟฟ้าแรงสูงนะคะซึ่งอยู่ทางหลวงหมายเลข 2248 กิโลเมตรที่ 78 นะคะซึ่งใกล้สายฟ้าแรงสูงและใกล้บ้านเรือนชาวบ้านช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะคะพายุรุนแรงมาก แล้วถ้าเกิดว่า ต้นไม้ล้มทับ หลังคาเรือนชาวบ้านใครจะรับผิดชอบเพราะฉะนั้นดิฉันอยากให้ท่านประธานพิจารณาในปัญหานี้นะคะ ต่อไปค่ะเรื่องที่2นะคะ เป็นเรื่องน้ำท่วมซ้ำซากซึ่งเกิดในเขตชุมชนเทศบาลบุญทริกค่ะเป็นเขตเศรษฐกิจทางหลวงหมายเลข 2248 นะคะท่วมมานานนับ10 ปีฝนตกทีไรน้ำไหลหลากเข้าบ้านเรือนชาวบ้านและร้านค้าทุกปีตลอดนะคะ ดิฉันก็เห็นมาตั้งนานจนดิฉันอายุมากขึ้น60 กว่าแล้วนะคะก็ยังเหมือนเดิมไม่มีการแก้ไขนะคะ ทางหลวง มีระบบระบายน้ำไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นทางขอให้ทางหลวงช่วยแก้ไขด้วยนะคะต่อไปค่ะเรื่องที่3ถนนนี้เป็นถนนร้อยศพค่ะ มืดมากทั้งๆมีต้น ไฟฟ้าส่องสว่างนะคะท่านเห็นไหมคะท่านประธานต้นไม้บดบังค่ะกิ่งไม้บดบังแต่ทางหลวงเพิกเฉยไม่ไปตัดแต่งกิ่งไม้เลยทำให้มืดและถนนแคบไม่มีไหลทางถนนเส้นนี้เป็นถนนเชื่อมหลายอำเภอค่ะจากบุญทริกไปอำเภอนาจรวยถึงอำเภอน้ำยืนซึ่งมีรถบรรทุก18ล้อพ่วงนะคะ แล้วก็รถทัวร์วิ่งตลอดคนชาวบ้านที่เที่ยวไปเที่ยวมานะคะหลบรถพ่วงนะคะบางทีก็ลงข้างทางเกิดอุบัติเหตุตายหลายศพนะคะและรถมอเตอร์ไซค์นักเรียนนะคะโดนรถใหญ่ดูดเข้าไปค่ะแรงดูดเข้าไปในล้อรถแล้วก็เหยียบเด็กนักเรียนตายหลายศพนี่เลยเรียกว่าถนนร้อยศพอยากให้กรมทางหลวงขยายไหลทางและเลื่อนไฟส่องสว่างออกไปอีกนะคะเพราะอยู่ติดกับ ริมถนนเลยนะคะเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุตรงนี้จะเกิดบ่อยถึงเรียกว่าถนนร้อยศพต่อไปค่ะทางหลวงหมายเลข 2172 นะคะหน้าโรงเรียนนาโพพิทยานักเรียนเที่ยว รถนะคะจะเห็นว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากถนนเส้นนี้ขาดการบูรณะซ่อมแซมมาหลายสิบปีเท่าที่ฉันจำได้นะคะไม่มีการลาดผิวจราจรเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทางกรมทางหลวงได้ ดูแลด้วยนะคะเรื่องที่5ค่ะ เรื่องที่5นะคะอันนี้เป็นถนนสองสีค่ะที่อุบลมีแม่น้ำสองสีนะคะแต่ที่บ้านดิฉันมีถนนสองสีเพราะฉะนั้นอยากให้ทางหลวงดูแลด้วยนะคะโดยเฉพาะบ้านจงเจริญนะคะมีหลุมทำให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ หลายราย เพราะฉะนั้นอยากได้ไฟสองทางสำหรับถนนสายนี้นะคะ สาย กรมทางหลวง 2182 ค่ะ ดิฉันก็มีเรื่องหารือท่านประธานทั้งหมด 5 เรื่องนะคะ เพื่อจะส่งไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบก็คือกรมทางหลวงนะคะ กระทรวงคมนาคมขอบคุณท่านประธานค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับท่าน